เนี่ยยังใช้วัตถุใช้ปัจจัย แต่แค่โยมมาสมาทานศีลตั้งใจวิรัตงดเว้น ช่วงระยะ เวลานิดหน่อยช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นไก่กระพือปีก แค่นี้ก็เป็นภาวะที่ได้บุญสูงได้บุญมากโดยที่ไม่ต้องไปลงทุนหาวัตถุสิ่งของอะไรเลยแต่สิ่งเหล่านั้นไม่อยู่ใกล้ไม่อยู่ไกลแต่อยู่ใกล้ก็คือ กายวาจาใจของคุณญาติคุณโยมพระเจ้าพระสงฆ์ที่ได้มา ทำกิจกรรมเวลาใด ช่วงที่เหมาะที่ควรอย่างเช่นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ใช้เวลาเช้าเย็นทำวัดเช้าทำวัดเย็น นอกเหนือจากนั้นก็เป็นกิจการงานอื่น ที่จะต้อง สงเคราะห์ สงเคราะห์สังคม อยู่กับสังคมเนี่ยพระก็เป็นผู้สงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยม โยมจะทำบุญทำกุศล อะไรโยมก็จะมาหานาบุญ วันนี้โยมก็มาทำนา ทำนาบุญ นาก็มีหลายนา นาดีก็ถ้าหว่านเนื้อนาหว่านข้าวลงไป ก็จะได้ผลดีนาก็จะมีปุ๋ย มีปุ๋ยที่ดี ก็คือ สะอาดบริสุทธิ์ ก็จะได้ผลก้าวกล้างอกงามงอกเงย ญาติโยมหว่านทาน วัตถุข้าวของอาหารภัตตาหารมาถวายพระ โยมก็ได้เก็บเกี่ยวในผลของทาน อย่างนี้ ชื่อว่าเป็นการวัฒนะความเจริญมุ่งตรง ไปสู่ความ สะอาดวิมุตติหลุดพ้นเรียกว่านิพพาน คือดับกองทุกข์ทั้งหลาย นั่นแหละโยมชื่อว่า เกื้อกูลพระ กับทำบุญ แล้วก็มาคุ้นกับศาสนา ญาติโยมก็คุ้นศีลคุ้นศีลศีลคุ้นทานอยู่แล้ว อันนี้ก็ช่วยกันรักษาเอาไว้ ในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เวลาที่เรา อาศัยที่จะทำอย่างนี้ได้หนึ่งต้องอาศัยศรัทธา คือความเชื่อ โยมพ่อโยมแม่ปู่ตายายยายเนี่ยโยมเชื่อมาตั้งแต่เก่าเขาก่อนบรรพบุรุษได้นำพา เชื่อว่าบูชาพระพุทธมีเดชมากบูชาพระธรรมมีปัญญามากบูชาพระสงฆ์ นำมาซึ่งโภคะมาก โยมเชื่ออย่างนี้เรียกว่าเป็นการเชื่อในคุณของพระรัตนตรัย เชื่อในหลักของกรรมทำดีได้ดี ผลของวิบากวิปากศรัทธาเชื่อในผลของการกระทำ ในผลดีและผลไม่ดีก็จะได้รับผลที่แตก